ทุกคนอีฟต้องขอโทษทุกคนด้วยวันนี้คือมาบอกทุกคนไม่ทันเว้ยว่าซีรีส์ใจซ่อนรักอะ on air ตอนสี่ทุ่มครึ่งไอเราก็คิดว่าซีรีส์ on air แบบเวลาปกติใช่ไหมเดชะบุญที่เพื่อนเนี่ยมาคอมเมนต์ไว้ให้เนี่ยบอกว่าวันนี้ซีรีส์มาสี่ทุ่มสิบห้านะคะทุกคนแล้วคือตอนนั้นแบบประมาณสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเป็นจังหวะแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จแบบเออสระผมมาหัวเปียกเออกะว่าแบบทันยังไงก็ทันสรุปฉันไลฟ์ในแอปแดงผมยังไม่แห้งเลยค่ะนี่อันนี้คือเพิ่งไลฟ์ดูซีรีส์เสร็จผมยังหมาดๆอยู่แบบเป็น feel แบบแห้งเองไม่ใช่สาว TikTok ถ้าเป็นสาว TikTok ต้องเป่าด้วยไดร์แต่อันนี้คือกู ไม่ได้วันนี้ไม่ทันหน้าคือยังแต่งไม่เสร็จเลยดูมีคิ้วกับปากแค่นั้นจบคือใต้ตายังแบบนี่ปกติต้องคอนซีลเลอร์แล้วอะไรแล้วนี่ได้ฟิลเตอร์ TikTok นะสภาพถึงได้แบบเออลองไปดูหน้าในแอปแดงดิที่ไลฟ์วันเนี้ยเหมือนเครียดตาโบ ปากแบบซีดคิ้วยังทำไม่เสร็จ หัวเปียกไปดูได้แต่คือรีบมากจริงขอบคุณเพื่อนที่มาคอมเมนต์บอกด้วยแต่อีฟบอกทุกคนไม่ทันจริงๆหลายๆคนเลยเข้าไปช้าไม่ทันอีฟก็เกือบไม่ทันเหมือนกันคือแบบสภาพเพราะว่าวันนี้ซีรีส์มาเร็วส่วนใครไม่ทันนะสามารถไปดูย้อนหลังได้ใน Netflix นะคะทุกคนซึ่งตอนนี้ on air แล้วทุกคนไปดูได้เลยนะเต็มๆบุดหวิดเหมือนกันเนี่ยจะไม่ทันแล้วขอบคุณนะที่แบบว่ามาบอกหลังบ้านจริงๆคือไม่ทันนั่นแหละอีฟอะแต่พอเห็นคอมเมนต์ปุ๊บโอ้โหรีบเลยเช็ดหัวเช็ดหัวไม่เป่าแล้วผมเข้าคือแบบนั่งเลยคือแบบเอาแล้วเปิดข่าวคุณกิติดูแล้วอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าจันทร์หน้าเดี๋ยวเอาใหม่ส่วนวันนี้ใครดูกันทันไม่ทันยังไงลองมาเมาท์มอยกันหน่อยค่ะอยากรู้ว่ามีกี่คนที่ ไม่ทันหรือสภาพเป็นเหมือนกันไหมเกือบไม่ทันหวุดหวิดเส้นยาแดงผ่าแปดเออมาคอมเมนต์หน่อยแล้วเดี๋ยวอีฟมาอ่านเหมือนเดิมค่ะ